ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่รวบหนุ่มออสเตรียขับเจ็ตสกีชนนักท่องเที่ยวรัสเซียเสียชีวิต โดยชุดสืบสวนปราบปรามตม.จังหวัดกระบี่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะพีพี ตำรวจสภ.กะรน ตำรวจท่องเที่ยว ตรวจค้นรีสอร์ทบนเกาะพีพีหลังทราบว่าคนต่างด้าว ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเข้าพักอาศัยอยู่ในรีสอร์ท โดยเบื้องต้นพบผู้ต้องหาสัญชาติออสเตรีย เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ตในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยขับเจ็ตสกีชนชาวรัสเซียเสียชีวิต ขณะเล่นน้ำบริเวณหาดชายกะรน หลังเกิดเหตุก็เดินทางต่อมายังเกาะพีพี ตำรวจรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ ติดตามตัวได้ เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ โดยตำรวจชุดจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.กะรนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ที่บริเวณประตูระบายน้ำคลองระบายน้ำ D5 ห้วยน้ำเค็ม ตำบลยางท่าแจ้ง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นจุดแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางมาตรวจติดตามการแก้ปัญหาอุทกภัยลุ่มน้ำชีและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ภายหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงก็มารับฟังบรรยายสรุปการดำเนินการ 4 โครงการและให้นโยบายแก้ปัญหาภัยแล้งและปัญหาอุทกภัยอย่างเป็นรูปธรรม โดยบริเวณประตูระบายน้ำ D5 ห้วยน้ำเค็ม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาหนองหวาย รับน้ำจากน้ำในพื้นที่ก่อนระบายลงสู่แม่น้ำชี ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเกิดปัญหาอุทกภัยเป็นประจำเกือบทุกปี สาเหตุมาจากท่อระบายน้ำห้วยน้ำเค็ม จุดที่จะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำชีมีขนาดเล็ก ไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน ช่วงฤดูฝนระดับน้ำลำน้ำชีจะขึ้นสูง ท่อระบายน้ำไม่สามารถระบายน้ำและปิดกั้นน้ำจากลำน้ำชีที่ไหลทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่เพาะปลูก จึงมีความจำเป็นต้องปรับปรุงท่อระบายน้ำ ปลายห้วยน้ำชีเป็นประตูระบายน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำเมื่อปี 2556 ปัจจุบันบริเวณทำนบท้ายห้วยน้ำเค็มทั้งสองฝั่งทรุด ระยะทางข้างละ 60 เมตร จำเป็นต้องปรับปรุงอาคารป้องกันตลิ่งและขุดลอกคลองระบาย D5 งบประมาณ 60 ล้านบาท ในปีงบประมาณ 2568 จะสามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในอำเภอเชียงยืนและอำเภอโกสุมพิสัยได้ประมาณ 30,000 บรรเทาอุทกภัยจำนวน 10 หมู่บ้าน 1,538 ครัวเรือน หนุ่มหลอนยาขโมยถังดับเพลิงอบต.นาดีไปทุบทำลายจนพังยับเยิน พูดจาไม่รู้เรื่อง ร่ายยาวให้เจ้าหน้าที่ฟัง บอกทุบถังดับเพลิงหวังจะเอาน้ำไปดับไฟที่หนองบัวลำพู แถมเจอซองยารักษาหลอดเลือดที่เก็บมาจากถังขยะบอกเป็นยาฆ่าตัวตาย แถมยังบอกอีกว่าโดนยิงมา 14 นัดไม่ตาย แต่ไม่นานตนก็จะต้องตาย ตำรวจตายเองทั่วประเทศเพราะลูกปืนของเขา ทหารขาขาดเพราะความประมาท ดูท่าจะหลอนหนัก ตำรวจและเจ้าหน้าที่อบต.หัวจะปวด คนบ้าคนหลอนมีแทบทุกวันสุดยอดจริงๆ เลยหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลนาดี เดินทางมายังสภ.เมืองอุดรธานีแจ้งความดำเนินคดีกับหนุ่มรายนี้ ฐานทำลายทรัพย์สินของทางราชการ พร้อมเปิดเผยว่ารับแจ้งจากตำรวจประจำตำบลนาดี ว่ามีหนุ่มขโมยถังดับเพลิงไปทุบทำลาย จับกุมเอาไว้ได้จึงเดินทางไปสอบถาม ขณะชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้ ดูท่าจะเสพยาหลอนหนัก พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่เมื่อทำลายทรัพย์สินราชการเราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีมีภาพประทับใจกู้ภัยส่งเสริมธรรมช่วยน้องหมาตกน้ำ ลูกๆของน้องหมาสุดดีใจร้องโหยหวนหางกระดิกแม่รอดตายแล้ว โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีได้รับแจ้งว่ามีสุนัขตกลงไปในบ่อน้ำเป็นเวลานานหลายวันจึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ และใช้สายเคเบิลพยายามคล้องคอและลำตัวน้องหมาขึ้นมาจากบ่อน้ำ ระหว่างนั้นก็มีลูกสุนัข2ตัววิ่งมายืนขอบบ่อน้ำเหมือนให้กำลังใจกู้ภัย เฝ้าดูการช่วยเหลือ คล้ายๆจะมาขอบคุณ และยืนรอให้คนช่วยแม่ของมันขึ้นมาจากบ่อน้ำ ใช้เวลาไม่นานกู้ภัยก็ช่วยแม่หมาที่ตกลงไปจากบ่อน้ำได้โดยปลอดภัย นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเปิดโครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งแม่น้ำเพื่อสร้างแหล่งอาหารชุมชน โดยโครงการนี้เป็นการสร้างแหล่งอาหารชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีการปล่อยกุ้งแม่น้ำเป็นครั้งที่ 3 ที่โครงการประตูระบายน้ำสีสองรัก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากทางประมงจังหวัดเห็นความสำคัญของแหล่งน้ำ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ทุกคนต้องใช้ประโยชน์ จากเดิมเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ประโยชน์เพื่อการอุปโภคและบริโภค มาเป็นแหล่งน้ำที่มีศักยภาพ ในการเพิ่มทรัพยากรกุ้งแม่น้ำที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เนื่องจากกุ้งแม่น้ำเป็นสัตว์น้ำที่มีมูลค่าสูง และเป็นการสร้างแหล่งอาหารที่มีผลต่อการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ของประชาชน และส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพที่ดีขึ้น
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม 0830706560 สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ